สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอัปเดตผิวหน้าของหนูกันนะคะ ดูเลยดูนี่คือหน้าสดนะคะ เพิ่งล้างหน้ามาเลยนะคะ ก็เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ หนูเป็นสิวแล้วก็เป็นรอยสิวคือแบบเต็มหน้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้มาใช้ตัวเซรั่มรกม้าของแบรนด์อีฟนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เขาช่วยเรื่องรอยสิวได้เห็นผลชัดเจนมาก ไม่เชื่อดูได้เลยเนี่ยว่ารอยสิวคือหายไปหมดเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวหนูจะมาใช้ให้ดูนะคะ นี่เลยเป็นน้ำใสๆแบบนี้แค่แบบทาไปง่ายมากนะคะ ดู หนูทาทุกวันเลยนะคะ เช้าเย็นนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาแบบว่านอกจากจะทำให้รอยสิวที่หนูเป็นอะหายไปเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วยังทำให้ผิวเราอะกระจ่างใสอีกด้วย แล้วก็ดูดิ ดูผิวหนูแบบดีขึ้นมากๆเลยนะคะ กระจ่างใสแล้วก็รูขุมขนคือกระชับมาก รอยสิวนี่คือหายเกลี้ยงเลยนะคะ เซรั่มรกม้าทาง่ายๆค่ะ เช้าเย็นแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ